ยกเสาเอกเสาโทค่ะ ทุกคนบ้านสวนนรินทรก็ได้ยกเสาเอกแล้วนะคะ ได้ฤกษ์ 4 กันยายนนะคะ เราก็เตรียมใบไม้มงคลของหวานผลไม้นะคะข้าวตอกดอกไม้เครื่องไหว้ต่างๆ อิฐเงินอิฐทองแผ่นเงินแผ่นทองแผ่นนาคนะคะ พลอยนะคะทรายเสกเนาะแล้วก็พวงมาลัยค่ะทุกคนค่ะนะคะ แล้วก็ไส้นะคะหมวงนะคะ อุปกรณ์ต่างๆเนาะ ผ้าขาวม้าผ้าสามสีนะคะ ทุกคนค่ะอาหารคาวเนาะวันนี้ก็จะเป็นนะ ปลาต้มยำเนาะนะแล้วก็บวชฟักทองนะคะ ทุกคนค่ะนี่ก็ได้เลิกงามยามดี9โมง9นาทีค่ะนะคะ ก็เตรียมนะคะผูกต้นอ้อยนะต้นกล้วยนะคะ มัด นะมัดข้าวของนะต่างๆเนาะสร้อยแหวนเงินทองนะคะ ก็เตรียมยกเลยนะคะนะพรมน้ำอบน้ำหอมนะคะ ก็ใช้รถเครนยกนะคะ ทุกคนค่ะนะคะ กว่าจะมาถึงวันนี้เนาะโอ้ย้อนกลับไปนะคะเราก็ สุดนะผ่านหลายร้อยเรื่องราวนะคะ ผ่าน ทุกบททดสอบมาได้นะคะ จนมีวันนี้ก็ขอบคุณนะคะความสำเร็จของตัวเองเนาะ ขอบคุณพี่น้องพี่ป้านาอานะคะที่มาร่วมนะคะ